สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกหลักธรรมคำสอนกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะพิจารณาเรื่องเอ่อปฏิจจสมุปบาท หรือวงจรแห่งเหตุปัจจัย
ครับผม ปฏิจจสมุปบาท
แต่จะผ่านมุมมองที่เน้นการเห็นตามความเป็นจริง หรือที่เรียกว่ายถาภูตสัมมปัญญานะคะ
ครับ อันนี้เป็นสิ่งที่คำสอนดั้งเดิมเน้นย้ำมาก ว่าสำคัญกว่าแค่ความเชื่อ หรือฟังตามๆกันมา
ใช่ค่ะ แหล่งข้อมูลของเราก็คือบทสนทนาแล้วก็พระสูตรที่บันทึกคำสอนเหล่านี้ไว้โดยตรงเลย
ประเด็นเรื่องการรู้เห็นด้วยตนเองเนี่ยสำคัญมากนะครับ เพราะปฏิจจสมุปบาทคือกระบวนการที่อธิบายเอ่อการเกิดและการดับของทุกข์ทั้งหมด
อืม การเข้าใจเลยใช่ไม่ใช่เรื่องท่องจำ
ไม่ใช่เลยครับ แต่เป็นการประจักษ์แจ้งสภาวธรรมนั้นๆ ด้วยปัญญาของตนเองจริง ๆ ลองมาดูกันว่าคำสอนจากพระโอษฐ์ชี้แนวทางให้เราเข้าถึงความรู้นี้ยังไง
มีตัวอย่างที่น่าสนใจนะคะ จากบทสนทนาระหว่างพระเถระอย่างเอ่อพระปวิทธะพระมุสิละ แล้วก็พระนารทะ
ครับ ท่านเหล่านั้น
ที่ท่านยืนยันความเข้าใจในหลักปฏิจจสมุปบาท เช่นความจริงที่ว่า เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัย สังขารจึงมี
ครับ หรือในทางดับ เพราะอวิชชาดับ สังขารจึงดับ
ใช่ค่ะ
สิ่งที่น่าทึ่งในการยืนยันของท่านเหล่านั้น คือการกล้าประกาศเลยว่า ความรู้นี้ไม่ได้มาจากความเชื่อ
ไม่ได้ฟังใครมา
ไม่ได้ฟังใครมา หรือแม้แต่ได้เกิดจากการอนุมานตามทัศนะของตนเองด้วยซ้ำ
อ๋อ คือเป็นการรู้เองเห็นเองจริง ๆ
ใช่ครับ รู้เองเห็นเองจริง ๆ นี่แหละครับคือหัวใจของยักษฐาภูตสัมมปัญญา ปัญญาที่เห็นสิ่งต่างๆ ตามที่มันเป็นจริง ๆ ไม่ใช่ตามที่เราคิดหรืออยากให้เป็น
แต่ก็น่าคิดนะคะว่า แม้จะเห็นชัดเจนด้วยปัญญาแบบนี้แล้วเอ่อก็อาจจะยังไม่หลุดพ้นโดยสมบูรณ์ทันที
ใช่ครับครับ
เหมือนมีความต่างระหว่างการเห็นความจริง กับการเข้าถึงผลของการเห็นนั้น
ใช่ครับ กรณีของพระนารทะเป็นตัวอย่างที่ดีเลย ท่านเห็นแจ้งตามความเป็นจริงนะครับ ว่าความดับแห่งภพคือนิพพาน
ค่ะ เห็นชัดเลย
แต่ท่านก็ยอมรับตามตรงว่ายังไม่ได้เป็นพระอรหันต์ผู้สิ้นอาสวะโดยสมบูรณ์
อืม การเปรียบเทียบที่ท่านให้ไว้นี่ชัดเจนมากเลยนะคะ เหมือนคนเดินทางในที่กันดาร
ครับ เห็นบ่อน้ำ
ใช่ เห็นบ่อน้ำใสอยู่ลิบๆ รู้แน่ ๆ ว่ามีน้ำอยู่ตรงนั้น
รู้ว่ามีจริง
แต่ยังไม่มีภาชนะหรือไม่มีเชือกจะไปตักมาดื่ม ความกระหายก็เลยยังไม่ดับ
นั่นแหละครับ การเห็นธรรมด้วยปัญญาก็คล้ายๆกัน คือแม้จะเห็นทางแล้ว เห็นชัดแล้ว
แต่ก็ยังต้อง
แต่ยังต้องลงมือปฏิบัติด้วยความเพียรจึงจะไปถึงจุดหมาย คือการดับทุกข์จริง
แล้วการปฏิบัตินั้นมีจุดเน้นสำคัญยังไงคะ ตามคำสอนเหล่านี้
ๆ จุดสำคัญคือการพิจารณา สิ่งที่ประกอบกันขึ้นเป็นตัวเรา แล้วก็โลกที่เราประสบอยู่เนี่ยครับ คือขันธ์ห้า
ขันธ์ห้า รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ
ใช่ครับ ให้เห็นตามความเป็นจริงว่าล้วน ไม่เที่ยง อนิจจัง เป็นทุกข์คือทนอยู่สภาพเดิมไม่ได้ แล้วก็ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง อนัตตา
ค่ะ การเห็นตามจริงด้วยยถาภูตสัมมปัญญา แบบนี้
ครับ คือมันไม่ใช่แค่ความเข้าใจทางสมองนะครับ แต่มันนำไปสู่กระบวนการทางจิตที่ต่อเนื่องเลย
ยังไงคะ
คือพอเห็นความไม่เที่ยง ไม่น่าเอาเป็นที่พึ่งพิง ก็จะเกิดความเบื่อหน่าย หรือนิพพิทาในสิ่งเหล่านั้น
อ๋อ เบื่อหน่าย
ค่ะ
คลายกำหนัด
ครับ แล้วท้ายที่สุดก็นำไปสู่ความหลุดพ้น หรือวิมุตติ นี่คือการดับที่ต้นตอเลย คือดับอวิชชา ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของวงจรปฏิจจสมุปบาทนั่นเอง
มีหลักการหนึ่งที่ถือเป็นหัวใจเลยที่ตรัสว่า สัพเพธัมมา นาหลังอภินิเวสายะ
ใช่ครับ
ที่แปลว่า สิ่งทั้งปวงอันใครๆไม่ควรยึดมั่นถือมั่นคำสอนนี้ครอบคลุมมากๆเลยนะคะ
ครอบคลุมจริง ๆ ครับ ไม่ใช่แค่สิ่งที่เราไม่ชอบนะ แม้แต่สิ่งที่เราชอบ สภาวะที่ดีๆ หรือแม้แต่ความสุขสงบในสมาธิ
อ๋อ แม้แต่สุขในสมาธิก็ไม่ควรยึด
ก็ไม่ควรยึดมั่นครับ เพราะมันก็ยังเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง เปลี่ยนแปลงไปได้เสมอ
ค่ะ
หรือจะมองในมุมของการรับรู้ผ่านตา หู จมูก ลิ้น กายใจ ที่เรียกว่าอายตนะ
ค่ะ อายตนะ
ที่ไปกระทบกับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์ที่เรียกว่าอารมณ์ภายนอก
แล้วเกิดการรับรู้เกิดวิญญาณ
เกิดวิญญาณ เกิดการสัมผัสคือผัสสะ แล้วก็เกิดความรู้สึกคือเวทนา
ค่ะ ทั้งกระบวนการเลย
ใช่ การเห็นความไม่เที่ยงในกระบวนการทั้งหมดเนี่ย ก็เป็นอีกทางที่ช่วยให้เราเอ่อไม่ตกไปในวงจรแห่งทุกข์นี้ได้เหมือนกันครับ
แล้วในทางปฏิบัติล่ะคะ มีเคล็ดลับหรือเทคนิคอะไรที่ช่วยให้เราเอ่อไม่ตกไปในวงจรแห่งทุกข์นี้บ้างไหมคะ
มีครับ มีคำอธิบายที่พระมหากัจจานะท่านได้ขยายความไว้น่าสนใจมาก ท่านพูดถึงการฝึกจิตให้อยู่ในสภาวะที่ไม่ฟุ้งซ่านไปในภายนอก
ค่ะ
และไม่ตั้งจมอยู่ในภายใน
ฟุ้งซ่านไปภายนอกอันนี้พอจะนึกภาพออกค่ะ คือจิตที่วิ่งไล่ตามอารมณ์ต่างๆ
ครับ ผ่านตาหูจมูกลิ้นกายใจ
ใช่ ไปเพลินกับรูปสวย เสียงเพราะกลิ่นหอมจนเกิดความยินดีพอใจที่เรียกว่าอัสสาทะ
ครับ แล้วก็ติดข้องผูกพันอยู่กับสิ่งเหล่านั้น
แล้วตั้งจมอยู่ในภายในล่ะคะ อันนี้หมายถึงอะไร
อันนี้อาจจะลึกซึ้งขึ้นมาหน่อยครับ คือหมายถึงการที่จิตไปยึดติดอยู่กับความสุข ความสงบ หรือประสบการณ์ดีๆ ที่ได้จากสมาธิ
อ๋อ สุขจากสมาธิจากฌานต่างๆ
ใช่ครับ ชั้นหนึ่งถึงสี่อะไรแบบนั้น จนเกิดความพอใจในสภาวะนั้น ไม่อยากเปลี่ยนแปลง หรือไปยึดมั่นว่านี่แหละคือที่สุดแล้ว
ซึ่งจริงๆก็ยังเป็นการยึดติดรูปแบบหนึ่ง
ถูกต้องครับ ก็ยังเป็นการยึดติดอยู่นั่นเอง
เข้าใจแล้วค่ะ คือไม่ว่าจะเป็นการไหลไปตามอารมณ์ภายนอก หรือการไปติดอยู่ในสภาวะดีๆภายใน ก็ล้วนเป็นการยึดมั่นทั้งนั้น
ใช่เลยครับ
พอจิตฝึกจนไม่ยึดมั่นไม่ว่าจะกับสิ่งนอกหรือสิ่งใน จิตก็จะไม่หวั่นไหว ไม่สะดุ้งกลัวต่อความเปลี่ยนแปลง
ครับ ไม่สะดุ้งไม่หวั่นไหว
นี่แหละคือการตัดโอกาสที่ทุกข์ในระดับชาติ ชรามรณะ จะเกิดขึ้นได้อีก
ถูกต้องครับ ตัดวงจรทุกข์ตรงนั้นเลย
อืม
ดังนั้นนะครับ การทำความเข้าใจปฏิจจสมุปบาทอย่างแท้จริงตามแนวทางพุทธธรรมเนี่ย จึงต้องอาศัยยถาภูตสัมมปัญญา คือปัญญาที่เห็นสภาวะธรรมตามความเป็นจริง
ค่ะ เน้นการเห็นตามจริง
โดยเฉพาะการเห็นความไม่เที่ยง และธรรมชาติอันว่างเปล่าจากการยึดมั่นถือมั่นในทุกสิ่ง ไม่ใช่เพียงแค่การคิดตามหรือการเชื่อเท่านั้น
การฝึกฝนจิตให้เท่าทัน ไม่ไหลไปตามอารมณ์ภายนอก แล้วก็ไม่จมอยู่กับสภาวะภายใน จึงเป็นเหมือนการปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ เพื่อปิดกั้นต้นทางของการก่อตัวแห่งทุกข์
ค่ะ ก็เป็นประเด็นที่น่าลองนำไปใคร่ครวญดูนะคะว่า ในแต่ละวันเนี่ยจิตของเรามักจะเผลอไผลไปยึดติดกับเรื่องราวภายนอก หรือว่าจมอยู่กับความรู้สึกภายในแบบไหนกันบ้าง
ครับ ลองสังเกตดู
แล้วอะไรจะเปลี่ยนไปหากเราเพียงฝึกที่จะรู้ทันสภาวะเหล่านั้น โดยไม่จำเป็นต้องเข้าไปยึดมั่นถือมั่น ตามแนวทางที่เราได้คุยกันวันนี้นะคะ